สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูการอีกครั้งแล้วนะคะอ่ะแปลกใจละสิว่าทำไมเป็นครูอีกแล้วนะคะในระดับชั้นม .หนึ่ง นี้นะคะเราจะได้เรียนกับครูสองวิชาด้วยกันนะคะนั่นก็คือวิชาสังคมศึกษาและก็วิชาประวัติศาสตร์นะคะในชั่วโมงนี้นะคะเราจะเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะและเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือเวลากับประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะอ่ะเนื้อหาสาระจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเรามาดูนะคะในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างเวลากับประวัติศาสตร์นะคะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนนะคะว่าประวัติศาสตร์นั้นคืออะไรนะคะประวัติศาสตร์นะคะก็คือการศึกษาเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในอดีตนะคะซึ่ง มีการศึกษาค้นคว้าว่าในอดีตนั้นนะคะมนุษย์เนี่ยได้กระทำสิ่งใดบ้างนะคะได้ทำอะไรนะคะมีความคิดมีความเชื่ออย่างไรนะคะรวมไปถึงมีปัจจัยใดที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความคิดมีความเชื่อหรือการกระทำอย่างนั้นนะคะรวมไปถึงการกระทำนั้นนะคะมีผลอย่างไรนะคะเพื่อที่เรานะคะจะได้นำผลการศึกษาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะเนื่องมาจากว่าอ่ะประวัติศาสตร์นะคะเป็นการศึกษาเรื่องราวหรือเหตุการณ์ในอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะบางเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมานับร้อยปีพันปีนะคะ ในการศึกษานะคะก็เรื่องราวในอดีตเนี่ยนะคะจึงต้องอาศัยในเรื่องของร่องรอยและก็หลักฐานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวนั้นๆนะคะซึ่งเราเรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะนอกจากนี้นะคะยังต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะมาเพื่ออะไรเพื่อศึกษาเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นๆนะคะจึงจะได้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจริงและก็น่าเชื่อถือนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถสรุปได้ว่าประวัติศาสตร์นะคะก็คือ การศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนะคะ ซึ่งต้องอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษานั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าประวัติศาสตร์คืออะไรนะคะเราเข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะคะในเรื่องของเวลากับประวัติศาสตร์นะคะ เวลากับประวัติศาสตร์นี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะอันแรกนะคะคำว่าประวัติศาสตร์นะคะอ่ะเมื่อกี้ครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าประวัติศาสตร์คืออะไรนะคะ อ่ะประวัติศาสตร์นะคะก็คือการศึกษานะคะเพื่ออธิบายเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในอดีตนะคะซึ่งผู้ที่ศึกษาค้นคว้าแล้วก็เขียนเรื่องราวที่ค้นพบได้เนี่ยเขาเรียกว่านักประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์นะคะก็จะมีหน้าที่ในการศึกษาแล้วก็เผยแพร่เหตุการณ์ในอดีตนะคะมีการทำการไต่สวนแล้วก็ตีความหมายของเหตุการณ์จากหลักฐานต่างๆนะคะให้ออกมาเป็นเรื่องราวนะคะให้คนปัจจุบันเนี่ยได้รับรู้นะคะ ต่อมานะคะก็คือคำว่าเวลานะคะ เวลาคืออะไรนะคะเวลานะคะก็คือสิ่งที่กำหนดให้เรานั้นรู้ว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่นั้นนะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะเกิดอยู่นานแค่ไหนนะคะรวมไปถึงเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันสิ้นสุดลงเมื่อใดนั่นเองนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วนะคะเราเนี่ยจะแบ่งเวลาคร่าวๆออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คืออดีตนะคะส่วนที่สองคือปัจจุบันและส่วนที่สามนั้นก็คืออนาคตนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูส่วนที่หนึ่งก่อนนะคะส่วนที่หนึ่งก็คือ อดีตนะคะอดีตคืออะไรนะคะอดีตนะคะก็คือเวลาที่ล่วงเลยมาแล้วนะคะอย่างสมมติอ่ะตอนนี้นะคะครูกำลังพูดอยู่ใช่ไหมคะหลังจากครูพูดจบปุ๊บนะคะ สิ่งที่ครูได้พูดออกไปนั้นนะคะก็จะกลายเป็นอดีตทันทีนะคะ ส่วนที่สองก็คือปัจจุบันนะคะปัจจุบันก็คือเวลาในขณะนี้นะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำอะไรนั่นแหละคือเวลาปัจจุบันอะเมื่อเราทำเสร็จผ่านไปปุ๊บ พริบตาเดียวนะคะสิ่งที่เรากระทำนั้นก็จะกลายเป็นอดีตทันทีนะคะและส่วนที่สามก็คืออนาคตนะคะอนาคตคืออะไรอนาคตก็คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราไม่ต้องมองข้ามไปจนถึงวันพรุ่งนี้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะอ่ะ นึกภาพไปอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอย่างนี้นะคะหรือหนึ่งนาทีนะข้างหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรอันนี้นั่นคืออนาคตนั่นเองนะคะซึ่งอดีตนะคะ เรามาดูทีละอ่า part กันก่อนนะคะอ่ะอดีตนะคะก็เป็นเวลาที่ยาวนานมากๆนะคะซึ่งจะตรงข้ามกับปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนั้นนะคะจะกินเวลาเพียงแค่พริบตาเดียวนะคะอย่างสมมติว่าครูพูดออกไปปุ๊บนะคะแค่คำคำเดียวนะคะอ่ะหลังจากผ่านไปหนึ่งวินาทีคำนั้นก็จะกลายเป็นอดีตทันทีนะคะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อที่มันผ่านพ้นไปแล้วก็จะกลายเป็นอดีตต่อไปนะคะดังนั้นเหตุการณ์ในอดีตนะคะจึงสะสมเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลานะคะ ส่วนอนาคตนะคะก็เป็นเวลาที่ไม่สามารถที่จะบอกได้แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเวลาใดนั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ อดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะก็มีความเกี่ยวข้องนะคะมีความสัมพันธ์กันนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะเกิดจากเงื่อนไขในอดีตแล้วก็เป็นเงื่อนไขสำหรับอนาคตเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอนาคตนะคะก็จะเป็นไปในทิศทางใดก็เป็นผลมาจากอดีตและก็ปัจจุบันประกอบกันนะคะ ดังนั้นนะคะที่เราเนี่ยได้กล่าวว่าประวัติศาสตร์นะคะก็คือการศึกษาเพื่ออธิบายเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในอดีตนั้นนะคะ แท้ที่จริงแล้วนะคะ มันเป็นการศึกษาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นนะคะได้เข้าใจเรื่องราวแล้วก็พฤติกรรมของสังคมมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกันทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ ถึงแม้ว่าอดีตเนี่ยจะไม่ย้อนกลับมาอีกนะคะ และมนุษย์เนี่ยไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อบกพร่องที่ทำไว้ได้ในอดีตนะคะ เพราะเป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วนะคะ แต่มนุษย์นะคะสามารถนำข้อผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบันและอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เราเนี่ยสามารถทำได้โดยการนำเอาเรื่องราวและก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ กับสังคมมนุษย์ในอดีตนะคะ เท่าที่เราจะหาหลักฐานมาได้นะคะ มาเรียบเรียงนะคะ ปะติดปะต่อกันเป็นเรื่องราวที่มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วก็พยายามอธิบายว่าอ่ะเหตุการณ์นั้นนะคะ เหตุใดนะคะ จึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมานะคะ เหตุการณ์นั้นได้คลี่คลายไปอย่างไรในเวลาต่อมา และส่งผลกระทบต่อสังคมมนุษย์อย่างไรนะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะทำให้เรานั้นนะคะ ได้เข้าใจสังคมมนุษย์ในอดีต ให้ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเองค่ะ ในส่วนของเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนะคะ ที่นักประวัติศาสตร์เนี่ยได้นำมาศึกษานะคะ ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็หมายรวมไปถึงในเรื่องของความคิดนะคะ ความหวังอารมณ์ แล้วก็ พฤติกรรมหรือการกระทำของมนุษย์นะคะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งในฐานะที่มนุษย์นั้นนะคะ เป็นผู้สร้าง นะคะ เป็นผู้กระทำ และก็ในฐานะที่เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ แต่เนื่องมาจากว่านะคะ เรื่องราวเหตุการณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ ก็มีมากมายนะคะ ซึ่งเรานั้นนะคะก็ ไม่สามารถที่จะจำได้หมดนะคะ แล้วก็จะทำให้มันครอบคลุมได้ทั้งหมดนะคะ ประวัติศาสตร์เนี่ยก็เลยได้ศึกษานะคะ ในเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญ แล้วก็มีผลต่อสังคมนะคะ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญ และก็มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจำนวนมากนะคะ หรือกระทบต่อสังคมส่วนรวมนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมนั้นๆนะคะ อ่ะนะคะสำหรับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีกำหนดตายตัวขึ้นนะคะ ในเรื่องของเวลานะคะ ไม่ได้มีกำหนดว่า อ่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนานแค่ไหนจึงจะถือว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องเกิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะจึงจะนับเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะคะเหตุการณ์ที่มีความสำคัญและก็มีผลกระทบต่อสังคมเป็นอย่างมากก็สามารถจัดว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้เช่นเดียวกันนะคะแม้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะยกตัวอย่างเช่น อ่ะนะคะนักเรียนคิดว่าเหตุการณ์ในภาพนี้นะคะจะเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้หรือไม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเหตุการณ์ในภาพนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบินนะคะได้พุ่งชนตึก World Trade Center ของสหรัฐอเมริกานะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะนับมาถึงปีนี้ก็ประมาณปี หกสี่ ก็เกือบเกือบยี่สิบ ปีนะคะอ่านะคะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะจัดว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีผลกระทบต่อสังคมนะคะซึ่งตึก World Trade Center นี้นะคะก็เป็นศูนย์รวมของอาคารสำนักงานจำนวนเจ็ดหลังด้วยกันนะคะตั้งอยู่ในย่านของแมนฮัตตันมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในนามตึกแฝดนะคะ ซึ่งตึกแฝด World Trade Center นี้นะคะก็ก่อสร้างโดยไม่มีการก่ออิฐถือปูนแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเป็นอาคารแบบโครงสร้างเหล็กนะคะแล้วก็มีเสาเหล็กรอบอาคารนะคะ เปิดเป็นทางการนะคะในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะภายในอาคารนะคะก็จะเป็นที่ทำการของสำนักงานนะคะบริษัทกว่า ห้าร้อย แห่งด้วยกันนะคะโดยเฉพาะบริษัททางการเงินนะคะและเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะปีคศ สองพันหนึ่ง นะคะก็ถูกผู้ก่อการร้ายนะคะขับเครื่องบินนะคะพุ่งชนทำให้อาคารนะคะพังทลายลงนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากด้วยกันนะคะ อ่ะนะคะเรามาดูความสำคัญของเวลานะคะในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งมนุษย์นะคะได้มีการกำหนดเวลาขึ้นนะคะเพื่ออะไรก็เพื่อประโยชน์นะคะในการดำเนินชีวิตนะคะยกตัวอย่างเช่นใช้ในการวางแผนว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่นะคะใช้ในการกำหนดนัดหมายกับผู้อื่นนะคะและก็เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าอ่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างนะคะซึ่งจะทำให้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นนะคะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นทีหลังนะคะดังนั้นนะคะเวลานะคะจึงมีความสัมพันธ์กับเรื่องราวของสังคมมนุษย์นะคะแล้วก็มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีการระบุเวลาไว้นะคะก็จะไม่สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ถูกต้องได้นะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวในอดีตที่ผิดไปจากความเป็นจริงนั่นเองนะคะเรามาดูนะคะตัวอย่างของการระบุเวลานะคะไว้ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ได้ประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อปีพศหนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบหก นะคะ ซึ่งอยู่ในสมัยสุโขทัยนะคะ ต่อมาอาณาจักรอยุธยานะคะ ก็ได้รุกรานอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ระหว่างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อมานะคะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ก็ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาในปีพศสองพันหก นะคะ และทีนี้นะคะ ต่อมามนุษย์ยุคหินนะคะ ก็รู้จักตั้งหลักแหล่งและก็ดำรงชีวิตด้วยการทำการเกษตรนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความสำคัญระหว่างเวลากับประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้ในเรื่องของเวลาและก็ประวัติศาสตร์นะคะ เวลามีความสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์ยังไง และความสำคัญระหว่างเวลากับประวัติศาสตร์เป็นยังไงนะคะ อ่ะทวนอีกครั้งนะคะ ประวัติศาสตร์คืออะไรคะ อ่าประวัติศาสตร์นะคะก็คือการศึกษานะคะเรื่องราวของสังคมมนุษย์ในอดีตนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้รู้ว่าอ่าในอดีตนั้นนะคะมนุษย์ได้ทำอะไรบ้างมีความคิดหรือความเชื่อยังไงนะคะ ส่วนเวลานะคะเวลาก็คือสิ่งที่ทำให้เรานะคะได้รู้ว่าอ่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์นั้นนะคะมันเกิดขึ้นเมื่อใดนะคะอยู่นานแค่ไหนแล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อใดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบนะคะ ให้นักเรียนคอมเมนต์ชื่อและก็นามสกุลนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อในการเข้าเรียนครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ